สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็ในต่างแดนเนาะจ้ะ เป็นจังไดทางบ้านเฮาหนาวแล้วไปหนาวใส่ปีใหม่บ่ ทางปีอากาศก็หนาวเย็นจ้ะ มื้อนี้เข้าครัวพี่น้องจ้าจะแม่นข่อยสิ ดีใจมีความภาคภูมิใจในการเอาหวด ข้ามน้ำข้ามทะเลมาฮอดพี่จ้ะ ได้นึ่งข้าวกินแบบว่า บ้านเฮาก็สิว่านึ่งข้าวหมน่ะเนาะ มันแซ่บกว่ากัน มันคือจั่งเฮานึ่งกินอยู่บ้านเฮาพุ้นล่ะจ้ะ แต่ก่อนนี่ยายจิ๋วนึ่งใส่ซึ้ง ซึ้งนึ่งน่ะจ้ะ บางทีก็แฉะ บางทีก็แข็ง มันเฮ็ดกินยากจ้ะ พอได้หวดมา โอ้ยพี่น้องจ้าข่อยได้กินข้าวหมดีขนาดจ้ะ มามื้อนี้ข่อยสิให้เบิ่งว่าข่อยสิเฮ็ดเมนูหยังแหน่เนาะจ้ะ ชีวิตประจำวันยายจิ๋วก็สิงมๆซาวๆอยู่นำก้นครัวคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียว อุ่นนึ่งบักหลายหนึ่งเด้เหลือข่อยก็สิใส่ตู้เย็นไว้มื้อใดอั่นเฮ็ดบาร์บีคิวข่อยก็สิมาจี่ข้าวจ้ะข่อยคนมักกินข้าวจี่แล้วก็ต้มผักนี่จ้ะต้มกินเป็นสลัดเนาะ แล้วก็มีอั่นต้มจับฉ่าย แล้วก็สิเมนู ตำบักแตงจ้ะมื้อเช้านี่ไปตลาดนัดไปได้แตงกวามา สามสี่ หน่วยมื้อเช้านี่ เลยคิดอยากอาหารบ้านเฮาก็เลยคิดเมนูจ้ะ มามื้อนี้กินตำแตงแซ่บๆนำกัน ปลาร้าแม่ประนอม สิมาลองซิมเบิ่งจ้ะมื้อนี้มันสิแซ่บบ่แต่ว่าก็มีปลาร้าอยู่นี่ มันมาจากนอร์เวย์จ้ะมาลองตัวนี้กันของใหม่ กินปลาร้าคือคักแท้น้อเป็นจั่งใดน้อ เอาใส่ไปก่อนช้อนหนึ่ง ผงแซ่บ ผงแซ่บเนาะใส่ลงไปมันแซ่บ บักนาวบ่มีก็ใส่เลมอนจ้ะ เกลือเทศ เดี๋ยวน้ำปลาจักหน่อย ชิมจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ใส่ปลาร้าช้อนเดียว อืมคัก แล้วก็สิทอดไส้กรอกจ้ะ อันนี้เป็นไส้กรอกของอั่น ประเทศกรีซเพิ่นเนาะจ้ะ ก็สิคล้ายคล้ายไส้อั่วบ้านเราก็แม่น แต่ว่าเครื่องเทศเครื่องหยังเพิ่นก็สิเป็นเครื่องเทศของบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ คล้ายคล้ายไส้กรอกอั่น อีสานบ้านเราก็ปานนั้นจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบยาวยาวเนาะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นข้อน้อยน้อยคือบ้านเรา กินทดแทนกันได้อยู่จ้ะ ถึงรสชาติเครื่องเทศมันสิบ่คือกัน มันสิบ่ถึงกัน แต่ว่า ก็ทดแทนกันได้อยู่ มื้อนี้ข้อยก็สิเอามาทอดกินกับตำบักแตงนี่ล่ะจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะเมนูอาหารข่อย อาหารบ้านเฮาตำแตง แล้วก็สิเป็นสลัดบรอกโคลีจ้ะ ต้มเปื่อยๆ บีบน้ำบักนาวใส่ ใส่น้ำมันบักกอก เกลือพริกไทย แล้วก็ผงออริกาโนจ้ะ แล้วก็ส้มผักข่อยนี่ส้มผักส้มผักกะหล่ำกินกับอันไส้กรอกของกรีซไส้กรอกของประเทศกรีซเพิ่นเนาะจ้ะผักแกล้มก็สิเป็นนี่ล่ะผักชีลาว มามากินข้าวนำกันแทนแทนข้าวเหนียวหอมดีดีหนึ่งหนึ่งใส่หวด เป็นเขยอีสานก็ต้องกิน sticky rice เป็นนะจ๊ะ เอาไป เอาไปปั้นนึง
Too big, huh?
เออบ่ big ดอก เอากัด กัดเอา เออ <laughs> เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะจ้ะกับข้าวนั่นเฮ็ดซ้ำนี่บ่ต้องเฮ็ดแยกกินนำกันไปเลยจ้ะ แล้วก็มีไข่ต้มคนละหน่วย เอากินบ่ไข่ต้ม ฝรั่งก็กินได้ตำบักแตงฝรั่งกินบ่นี่ cucumber salad ไข่ซื้อไข่ตลาดนัด ซื้อยามใดก็ได้แต่ไข่แฝดจ้ะโชคดีอยู่ ราคาก็บ่แพงจะไปซื้อทุกอาทิตย์ ถ้าเฮ็ดอาหารอีสานแล้วคิดเมนู
Mm-hmm.
แนวกินกับนั่นบ่อึดข่อยนะข่อยถนัดอาหารอีสานข่อยบ่ถนัดอาหารไทยๆจ้ะไข่แฝดเพิ่นตอกออกบ่ได้ก็ได้ไข่แฝดมามากินข้าวนำพ่อใหญ่จ้ะข้าวสองเฒ่ากินข้าวแลงกินง่ายๆอยู่ง่ายๆตำแตงปลาร้าใหม่เด้อนี่ปลาร้าแม่ประนอมอืมแบบอืมตำแตงใส่พริกสามเม็ดอืมกินกับตำบักแตงอืม ผักชีลาวกำหนึ่งเพิ่นขาย ห้าสิบเซนต์ กำส่ำแขนกว่านี่ห้าสิบเซนต์ ก็ถือว่าถูกอยู่จ้ะ ปลูกบ่ได้ก็ซื้อเพิ่นกินเนาะ ปลูกบ่ได้กินดอกจ้ะมีแต่ขี้แมว ได้มาอยู่เมืองนอกได้กินอาหารอีสานบ้านเฮานี่โอ้จิแม่นมันสุดยอดแล้วล่ะจ้ะ ผู้ใดบ่ได้มาอยู่เมืองนอกบ่เข้าใจดอกจ้ะบ่เข้าใจความ ความรู้สึกของคนอยู่เมืองนอกดอก มันก็สิอยากกินแต่อาหารบ้านเฮา บัดนี้ของก็หายาก บ่ได้ว่าสิหาซื้อได้ทั่วไป มีขายก็แพง แต่มันก็ต้องกินจ้ะ พ่อใหญ่ก็กินข้าวเหนียวเด้อ กินข้าวเหนียวกับไส้กรอก <laughs> เรากินข้าวเหนียวกับไส้กรอก จักเพิ่นแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าข้อยแซ่บแซ่บ กินกับหอมแขกหวานจ้ะ
Mm, you like?
อืม
This is typical Greek.
อืม
When I was small, so.
เอาจากพี่น้องจ้าค่อยๆกินข้าวกัน ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า